มียากุซ่าในตำนาน ที่ทำให้วงการใต้ดินต้องหวาดกลัว แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็หายตัวไป ลบร่องรอยไม่มีใครพบไม่มีใครเห็นไม่รู้แม่งไปอยู่ที่ไหน ชื่อของเขาคือ ทะสึ ไร้วันตาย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 
อืมรอแล้ว
วิถียอดพ่อบ้าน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 ให้เสียงภาษาไทยโดยภาคอะไรวะสตูดิโอ
ฮะ เออ เออ อ้าวประมาณนี้ละเนอะ
เฮ้ย เข้าที่เข้าทางหรือยังมันเฮ้ย องศามันเฮ้ย อืม
ว้ายแม่แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วตาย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 สายแน่แน่สายแน่แน่โอ้ย
เออ เออนี่ยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่เหรอ
ลืมไปเลยอ่ะว่าวันนี้มีประชุมสำคัญนะโอ้ยโทษทีนะขัดจังไปก่อนนะ
โอ้ เออเออเดี๋ยวข้าวเช้า
ไปแล้วเว้ย
เฮ้ย วุ่นวายจริงๆเลย เฮ้ย แต่ก็เอาเถอะ
สูบบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเด็กๆไม่ควรทำตามนะครับ
วันนี้เป็นวันทำงานวันแรกของเพื่อนฉันด้วย ขอฉันดูหน่อย ว่าแกจะแน่แค่ไหน ตัวข้ายังไม่ยอมรับแกหรอกนะทำได้ใช่ไหมวะ เออ โอ้ใช้ได้ อาณาเขตตรงนั้นฝากแกเลยแล้วกันนะ เฮ้ย ทำไมไม่ทำตรงนั้นได้ฟ้าตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่สกปรกที่สุดเลยนะเฟ้ย เฮ้ยจะมากลัวอะไรกันตอนนี้ โถ่ ไอ้หนูเอ้ย นี่แกอย่ามาดูถูกพ่อบ้านอย่างฉันเชียวนะเว้ย เฮ้ยที่ตรงนี้เด้อต้องเอาม้วนผ้ามาใส่แท่งไม้นะ จุดตรงนี้เด้อช่องว่างแล้วก็พวกปลั๊กเด้อเออเฮ้ ฮะ เฮ้ย
ยี่ เฮ้ยแม่งเอ้ยปะโถยเดินลืมกล่องข้าวไปซะได้โถ่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหนื่อยเฮ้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 ย เด็บเด็บเลย
งั้นขอถามอีกรอบละกันนะ อาชีพอะไรนะ พ่อบ้านมือพระกาฬครับ ขอตัวนะครับ
เอารอก่อนรอก่อน ขอตัวครับ